โอเคครับผมก็มาต่อเลยนั่นเองครับวันนี้มาต่อที่เกม Monkey King นะครับวานอนในตำนานนั่นเองครับผม มา ทุน 18,000 นะ จัดไปเลย bet 450 หมุน turbo mode ไปเลยนั่นเองนะครับผม กลับมาย้ำกับวานอนสักหน่อยนะครับไม่ได้เล่นนานห่างหายไปนานนะวันนี้อาจจะจัดเกมแบบ ไม่ค่อยดังนิดนึงนะของ PG นะแต่แบบ ผมว่าเวลาเข้า free game มันโหดดีนะของ Monkey นะ feature มันไม่เหมือนใครนะผมชอบตอนที่มันขยายช่องอะได้ไวแล้วมันขยายช่องเรื่อยๆอะ โคตรดีโคตรมันโคตรสะใจอะขยายช่องไม่พอเพิ่มตัวคูณด้วยนะผมเลยชอบนะเกม Monkey อะ ไป ก็ตามช่วงเวลาการแตกของกลุ่ม Lucky All Time นะกับเว็บเดิมนะ mega-game.cc นั่นเองนะผมสำหรับคนที่อยากเล่นเว็บเดียวผมนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนั่นเองนะผมจัดได้เลยครับผม ไป โอเคครับได้10ต่อครับยังไงขอคิว ขอคิวหน่อยก็ไม่ได้นะ ไอ้นรก <laughs> ไอ้วานอนนรก โอ้ปกติผมไม่ค่อยบ่นนะหรือเปล่าว่าผมบ่นเยอะไปว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยนะไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยนะช่วงนี้นะ โอเคได้คิวครับยังไงต่อขอกาน้ำมาดิแหมกาน้ำก็ไม่ให้แค่ช่องเดียวเอง สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับผมมา แล้วก็อยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ได้มาอีกเช่นเดียวกันนะผมเล่นได้หมดไม่ขัดนะครับจัดให้ได้ตลอดเลยนะผม มาไปกันต่อ อย่าหยุดแค่นี้ครับผม ก็คือไอ้เหี้ยมันจะหมดตังค์กูจะหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ไหลเลยอ่ะขออนุญาตกดเองนะขออนุญาตกดเองนักเลงพอนะ คือแม่งต้องให้กูกดเองทุกครั้งอ่ะเอาจริงเหอะถึงจะแบบนะ ถึงจะแบบไม้กูได้ต้องให้กูกดเองทุกครั้งอ่ะโอเคมา 2,000 กำขี้ดีกว่ากำตดยังไงต่อโอ้โหไม่มีไหลเหี้ยไป โอเคฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป สวยงามพระราม8ได้คิวนะ ยังไงต่อจังหวะนี้ โอเคเข้า free game แล้วไอสัตว์ หวอเสือไฟเย่นะกดเริ่มเกมได้8หมุนไปเลยนะผม เริ่มต้นที่คูณ1นะจัดไปเลยถ้ามันได้เรื่อยๆมันก็จะ stack ตัวคูณไปนั่นเองนะผม โอเคได้ A มาไม่เป็นไรต่อไปคูณ2นะขอคิวสวยงามได้คิวคูณ2ไปได้600 บาทนะ ขอ10ช่องแรก10ช่องแรกไม่เป็นไร โอเคฟาดเข้าไปกระบองอ่ะฟาดเข้าไป โอ้โหฟาดแต่ไม่มีตัวจ่ายไอสัตว์อุ้ยคูณ3อุ้ยสวย 8,880 ไอสัตว์ยังไงคูณ4เข้าไปโอเคจะเท่าทุนแล้วตอนนี้จะเท่าทุนละ โอเคนะโอ้โหถือว่า เข้า free game นี่แม่งจ่ายดีจริงๆเกมนี้เอาจริงผมชอบมากเลยนะ Monkey King เนี่ย จ่ายอย่างดีเวลาเข้า free game บอกเลย ไป โอเคฟาดเข้าไป ไหลเคได้สวยคูณ5เข้าไปอีก1,000ตอนนี้น่าจะได้ทุนคืนแล้วนะตอนนี้น่าจะได้ทุนคืนละที่เหลือคือกำไรนะฟาดเข้าไปอีก ได้คิวคูณ6เข้าไปอีก 5,400 บาทนั่นเองนะ 20,000 ละผมว่าเปิดนี้อาจได้เลิกเลยนะโอ้โหถ้ามันยังไหลต่ออย่างนี้นะ โอเคนะโอเคไปกันต่อครับไปกันต่อโอเคได้คิวคูณ8ได้ 2,400 นะขอเคอุ๊ยเคไหลมาอีกคูณ9เข้าไปอีก 1,800 บาทนะขอหมาได้ไหมอุ๊ยโอเคคูณ10ก็9,000ไอ้เหี้ย อุ้ย เอาว่ะ Monkey King วันนี้ไม่มาว่ะ 13,200 บาทนะจัดชุดเล็กไปเลยนั่นเองนะผม โอ้โหถือว่าแบบสุดจัดประหลัดบอกเลยนะผมเนี่ย อีกหนึ่งหมุนยังไงอีกหนึ่งหมุนอีกหนึ่งหมุนขอสวยๆหมุนสุดท้ายแล้วขอสวยๆขอ A ป่ะโอเคได้ A มาสวยคูณ11เข้าไป 1,700 เฮ้ย 17,600 โอ้โหว่ะปั่นมาครึ่งแสนว่ะท่านผู้ชมปั่นมาครึ่งแสนเลยว่ะเปิดนี้อาจได้เลิกเลยนะ โอ้โหแม่งมาจัดว่ะตอนแรกแม่งแบบ สิ้นหวังนะผมว่าเนี่ย กดเองนี่แม่งมันกว่านั่นเองนะ <laughs> สำหรับเกมนี้นะ ไอ้เหี้ย PG ไม่รู้เป็นไรนะแบบตั้งให้มันหมุนเองเนี่ยแม่งสูบเงินจัดๆสู้กดเองไม่ได้นะท่านผู้ชม โอเคครับก็จัดไปครับ 50,780 บาทนั่นเองนะผมไป ก็ ขออนุญาตปัดเศษนึงนะขออนุญาตปัดเศษนิดนึงนะผมโอ้โหโอเค 55,000 นี่ผมพักเลยดีกว่า โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมนายก็หอมช่องสปิริตช่องไวรุ่นสล็อตก็ขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้แล้วนะผมคลิปหน้าคลิปอะไรเกมหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ